กรล1101สกลวส สัญญาณอนุญาตนะท้ายเรียบร้อยนะ สัญญาณเรียบร้อยครับพร้อมกับขบวนรถครับ โอเครับทราบเพื่อนแล้ว ครับที่ออกอะไร07เนาะ หนักว่ะ ทำไมมันหนักจังเลย นี่อะไรรถเปล่าเนี่ยว่ามันไม่เดินมั้ง ไม่ใช่ มันต้องมีแรงด้วย นี่เปิดเจ็ดแล้วนะ แปดนะ โอ้ไม่เคยเปิดได้แปด ไม่เคยเปิดเลยนะ นี่เราจะสั่งนะ มันไม่ได้คลายแรงอยู่แล้วนะแต่ไม่ได้เราว่าเราทาง มันยาวอ่ะ13 คัน
ไม่ได้ช่วงนี้ดีกว่า
ต่อไปมันจะมีปัญหาไหมว่าเรื่องเปิดไฟไม่เปิดไฟอะไรกันเนี่ย ที่กลางคืนนะมันเข้าตากันนะ ผมว่า เนี่ยรถอะไรมันไม่ยอมปิดไฟให้เราเนี่ย มันเข้าตากันอะ ไม่ร้อยเลยอ่ะ นี่ตั้งนานแล้ว ตรงนี้น่าจะได้เนี่ยวิ่งตั้งนานยังไม่ถึงร้อยเลย อาศัยทางลงอ่ะ ไม่ถึง9:20นะวิ่ง15 นาที ดอนเมืองสามข้ามที่จุดขายข้าว รถไม่มีแรง ทำล้อดีมากเดียวก็เลย ใช่
แล้วเจอแบบนี้
อันนี้มันการเคหะนะฮะ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวคุณจะแจ้งนะคะ
เราผ่านสถานีอะไรเราไม่รู้เลยนะว่ามันสถานีชื่ออะไรชื่ออะไรนะ โอ้โห คุณทำรู้ไหมว่ารางแยกตรงเนี้ย แต่แม้เราเลี้ยวเข้าดอนเมืองแล้วแต่เนี่ยมันคือสถานีการเคหะเนี่ยมันไกลมากเลยนะ เนี่ยบางทีคนวิ่งไปอาจจะลืมนะเวลาต้องเข้ารางหลีกอ่ะ อันจริงมันต้องอยู่ใกล้ๆประแจนะนี่มันอยู่ห่างประแจมากเลย เนี่ยดูนะ สัญญาอนุญาตให้เข้ารางหลีกนะแต่แบบ มันเป็นตอนอะไรอ่ะ ถ้าประแจอยู่ที่ว่าอย่างมันน่าจะทำให้ใกล้สถานีรถ แล้ววิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปลืมเลยนะเขาที่ผ่านเข้ารางหลีกนี่หว่า ตัวนี้ใช่เปล่า ธรรมดาสัญญาตัวนี้มันต้องบังคับประแจตัวนี้ ใช่ไหม นี่มันไม่ใช่เนี่ยมันเป็นทางตรงอ่ะมันไปเข้าดอนเมืองนู้นเลยอ่ะ
เพราะว่าตัวนี้มัน ให้เราเข้าตัวนี้เร็วมันไปเข้าตัวรถไฟสถานีแดงเลย
เนี่ยธรรมดาสัญญาตัวนี้มันต้องบังคับประแจตัวนี้มันไม่ได้ไปบังคับประแจตัวนู้น มันไม่ถูก ว่าวิ่งเป็นตอนเลยอ่ะกว่าจะเข้าอ่ะแล้วถ้าลืมขึ้นมาว่าไงอ่ะใช่ไหม เลี้ยวเข้าไปความเร็ว40 50สบายเลย
มันไม่เข้า40 50เลย เข้าไม่เรา70 80
40นี่มันได้อยู่แล้ว
ไม่แต่กูไปเข้า70มาแล้วไม่เป็นไร
แล้วถ้าคนจำไม่ได้นะคลานยาวเลย เนี่ย
แม่งไม่ลืมแน่เวลามาทำงาน
เรายังไม่รู้เลยว่ากุญแจอยู่ตรงไหนอะนู่นแต่มันได้อยู่ตรงเนี้ย
ได้
แต่ห้ามล้อมันดีไปเจอห้ามล้อที่มันไม่ดีขึ้นมา ตัวนี้ป่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เบาเบา เบาไว้เบาไว้
มันเข้าได้อะไรวะ40ป่ะ เหรอ ลองดูไหม ลอง40ไหม40หรือ30ดี
เอา
30พอนะ
ใช่ใช่ใช่ ออกมาด้วย
แอร์มันดีแต่รถเราไม่รู้จะดีหรือเปล่า
30พอ
มาตรฐานแล้วนะ
อ่า
เอา
เรื่องปลอดภัย
ปลอดภัยไว้ก่อน ให้วิ่งได้ไง40โอ้โหแรงเกิน
แอร์ดีแต่ไม่รู้แค่รถจักรเราจะดีหรือเปล่า
รถเรารางมันแคบด้วยมันไม่ได้ให้วิ่งตั้ง40หรอก เนี่ย25ก็เหลือเฟือแล้ว ถึงไรครับจี22แล้ว 922ช้า2 นาที
อ่า 22 22
เมื่อกี้ออกมาช้า2 นาทีเหมือนกัน
อ่า
รถมันวิ่งไม่ได้ผมว่ารถมันวิ่งไม่ได้เนี่ยมันหนัก โอ้โห
กล้องมัน mark จุดหรือเปล่าว่าจะให้จอดตรงไหนนะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยแล้วจะลงไปตัดท่อยังไงวะเนี่ย
เออ
ไม่ต่อท่อด้านซ้ายไว้ง่ายกว่าเยอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดเอาเดินเข้าข้างหน้า
คุณทำ
เดี๋ยวพูดเอา
เดี๋ยวได้วิ่งเลยสองไปไหม
ไม่ต้องนี่แหละ
เดี๋ยวดูก่อนข้างหน้ามันจะมีโอ้โหนี่ลำบากเลยเนี่ย
เอามุดเอา
เดี๋ยวได้เพิ่งลงขออนุญาตถึงเสียก่อน เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ ได้ไหม
ต่อไม่ได้เดี๋ยวมุดเอา
ไม่ใช่นู่นน่ะพอดีชานไหมล่ะ
ได้เลย
ไม่ได้ว่ะ
มีบันไดด้วยเหรอช้างมีบันไดลงอ่ะ
มันได้ลงแต่มันตัดรถไม่ได้เลย
LCO จาก K03 นะสัญญาณไฟโนโซบาโว01ครับเนี่ย
LCO บกล1101เปลี่ยน
ค่ะเดี๋ยว101 standby สักครู่ค่ะ ค่ะ K03 ค่ะ LCO อนุมัติ K03 ค่ะ OVERRIDE UA ผ่านสัญญาณไฟบาโว01ไปยังบาโว03แล้วปฏิบัติตามสัญญาณไฟต่อได้เลยค่ะเปลี่ยน
ครับ LCO อนุมัติ VMK 03ได้ผล override UA ผ่านสัญญาณไฟบาโว03ค่ะจากนั้นปฏิบัติตามสัญญาณไฟต่อได้เลยครับเปลี่ยน
ค่ะถูกต้องค่ะ K03 ด้วยกันค่ะ ค่ะพอขอรอ1101ค่ะส่งได้ค่ะ
ไม่ต้องเดินหน้า
สกล
ต้องเดินหน้าลำเสาอ่ะไม่งั้นตัดท่อถึงเสาพอดีไอ้ช้าง
ค่ะ
เขาให้เสาพอดีอ่ะ
ขอ 1101นะคะขออนุมัติ track access นะคะเพื่อให้ช่างเครื่องลงไปทำการปลดลงรถกลับถูกต้องไหมคะ
ตัดตรงเสาพอดี
ถูกต้องครับ
น่าจะตรงเสาพอดีน่าจะได้
ค่ะลงพื้นที่รางจำนวนกี่ท่านคะ
หนึ่งท่านครับผม
ค่ะรับทราบค่ะ1101 LCO ให้ track access ให้ช่างเครื่องนะคะลงไปทำการปลดลงรถกลับนะคะเวลา 09.25 ค่ะเมื่อ ช่างเครื่องกลับขึ้นสู่ขบวนรถอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วแจ้งกับ LCO เพื่อคืน track access นะคะเพียง
ครับอนุมัติลงรางเวลา 9:25 น.
พอแล้วพอแล้ว
สกล101แล้ว9ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ1101ด้วยกันค่ะ
ไปนะ ไม่ใช่เรากูหล่น ใจเย็นไม่ต้องรีบเอาให้
LCO บกล1101เปลี่ยน
ค่ะ1101ส่งได้ค่ะ